ช่วงออนภา on Tips
Tips and Trick ที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมออนภาได้ฉลาดกินฉลาดเลือกอย่างเช่นการทานแอปเปิลเขียว ที่อุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่และสารอาหารที่มีประโยชน์อีกหลายชนิด ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทางฝั่งยุโรปอย่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้นำแอปเปิลเขียวไปสกัดเข้มข้นนำมาเป็นส่วนผสมในครีมบำรุงผิวต่างๆ และยังมีการทดสอบที่สรุปผลได้ว่าแอปเปิลเขียวนั้นสามารถปกป้องและยืดอายุสเต็มเซลล์ให้ยืนยาวเพื่อคงความอ่อนเยาว์ของผิวทำให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์และริ้วรอยจางลงอีกด้วยล่ะค่ะ ฉะนั้นใครที่อยากมีผิวหน้าอ่อนเยาว์เต่งตึง ก็อย่าลืมทานแอปเปิลและผลไม้อื่นๆกันนะคะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการรับประทานให้เกิดความงามขึ้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่โบราณกันแล้วล่ะค่ะอย่างเช่นเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะเขาก็จะรับประทานรกวัวฟังดูแล้วมัน น่ากลัวนะแต่มีจริงๆนะคะแต่การรับประทานของเขาเนี่ยก็เลยได้ผลในเรื่องของผิวพรรณเต่งตึงค่ะ แต่มันน่ากลัวอย่างที่ดิฉันพูดเนี่ยนะหลายๆคนก็คงจะบอกว่าโอ้เรื่องเครื่องในนี่เป็นเรื่องที่แบบไม่ไหวเหมือนกันนะจะให้รับประทานก็คงจะกระไรนั้นสำหรับการรับประทานรกวัวเนี่ยอาจจะ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้วันนี้เราเลยมีทิปส์นะคะที่วันนี้คุณซาลาเปาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆดิฉันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะมาบอกกันนะคะว่าเราจะทำยังไงนะฮะที่จะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดีขึ้นเอาละค่ะคุณซาลาเปานี่ก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Justnude นะฮะที่วางอยู่ด้านหน้านี้เคยมาในรายการของเราบ่อยครั้งมากๆแต่ว่าที่เราบอกว่าเราไม่รับประทานรกวัวแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยากให้มีผิวพรรณดีโดยการเอารกวัวเนี่ยมาทำในลักษณะแบบไหนเนี่ยถึงจะได้แนวคิดการนำรกวัวมาผสมกับคอลลาเจน
ค่ะ โดยปกติแล้วรกวัวเนี่ยค่ะ ใช้เพื่อบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงผิวพรรณใช่ปะคะ ให้ผิวของเราตึงแล้วก็ลดเรื่องความชราลงไป
อือฮึ อืม
ปอก็เลยได้นำรกวัวเนี่ยค่ะ มาผสมในผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่ม้า
อ๋อค่ะๆอันนี้
ผสมกับพวกคอลลาเจนนะคะ
อืม
ทำให้ผิวที่แบบมันจะกำลังจะเสื่อมกำลังจะชราลงไป
ค่ะ
ตึงขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋อ
คงสภาพไว้
ในรกวัวนี่มันก็มีส่วนของโปรตีนเยอะมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
เยอะมากค่ะ เป็นโปรตีนช่วยทำให้หน้าเราตึงเหมือนฟรีซหน้าเราไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม เออมันก็ซึมเข้าไปเลยนะคะนอกจากรกวัวคอลลาเจนแล้วยังมีความแตกต่างของความคอลลาเจนเนี่ยมากกว่าทั่วๆไปยังไงคะ
อืม ค่ะ ปกติแล้วทั่วไปเขาจะใช้คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักเนาะในครีมในการฟื้นฟูหน้า แต่จริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นโมเลกุลใหญ่มันซึมผิวไม่ได้ค่ะพี่ม้า
ใช่ถูกต้อง อา
ปอก็เลยใส่รกวัวแล้วก็ใส่เป็นซินเอกเนี่ยเป็น โปรตีนที่เลียนแบบการทำงานของพิษงู ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าทำให้มันเรียบแล้วก็ริ้วรอยดูตื้นขึ้น
อืมอืม อืม อา
แล้วก็เหมือนยกกระชับหน้าเหมือนเราฉีดโบท็อกซ์อะค่ะ เพียงแต่ว่ามันปลอดภัย
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นปอก็ยังใส่ไซโตเซลเทคก็คือสารสกัดจากแอปเปิลเขียว ใส่ลงไปเพื่อชะลอการเสื่อมของคอลลาเจนนะคะ
อือฮึ
คอลลาเจนที่ผลิตขึ้นมาใหม่ก็จะอยู่กับเราได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น
อืม
อยู่ในขวดนั้นนะคะ
อยู่ในขวดนี้
ใช่ค่ะ
ผสมอยู่ในขวดนี้ด้วยกันทั้งหมดจริงๆแล้วแบบว่าน่าสนใจมากๆคืออันที่เป็นพิษงูพิษงูนี่มันไปทำหน้าที่ยังไง
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วหน้าเราเวลาเราแสดงอารมณ์เนาะ กล้ามเนื้อมันก็จะหดเกร็งตัว มันจะเป็นร่องริ้วรอยเป็นเส้นๆ
อือๆๆๆ อาๆใช่
แต่พิษงูตัวนี้เข้าไปคลายให้มันเรียบไงคะ
อ
ริ้วรอยมันืก็เลยตื้นขึ้น
ม อา เหมือนกับโดนงูกัด
ใช
แล้วก็มีพิษงูเข้าไปอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะเกิดการแบบ
่ ค่ะ
ว่าเขาเรียกว่าตาย
ตายเหมือนเป็นอัมพาตอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับในส่วนของตรงนั้น เออมีส่วนอะฮะเข้าใจตรงนี้
ทำให้มันเรียบเนียน
ยังมีอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะที่ได้รับการตอบรับดีมากๆเลยนั่นก็คือเซรั่ม
เซรั่ม
ใช่ไหมคะคือตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
อา
เซรั่ม 5% ตัวนี้
อันนี้
หลังจากมารายการพี่มาแล้วได้ผลการตอบรับดีมาก
นะคะ
จากกลุ่มคนที่ต้องการผิวกระจ่างใส
อืมๆๆ
แล้วก็เรื่องฝ้าอยากให้ฝ้าจางลง ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก
อือฮึมีอะ
เนื่องจากเราใส่อะบูติน 5% มันตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนไทย เพราะว่ามันซึมผิวไวอะค่ะพี่ม้า
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเซรั่มก็จะเป็นในลักษณะเหมือนคล้ายๆน้ำๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่อย่างงี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้เซรั่มนี่เราต้องใช้ก่อนหรือใช้หลัง
เนี่ยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติแล้วเราจะใช้เซรั่มก่อน
อันที่เป็น
แล้วค่อยใช้คอลลาเจนนะคะ
คอลลาเจน อา
คู่นี้ใช้แค่ตอนกลางคืนก็เพียงพอแล้ว
ค่ะ
เห็นผลแล้ว
อือฮึอันนี้มันก็จะแบบว่าเข้าไปเซือบแทรกซึม
แทรกซึมเลย
นี่จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส
กระจ่างใส แล้วก็เรื่องฝ้าทำให้ดูจางลง
อืม อือฮึ
นอกจากนี้ปอยังใส่สารสกัดที่ลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะ
อา ค่ะ
ทำให้คนเป็นสิวก็ใช้ได้
อา อันนี้ก็คือเรื่องของการบำรุงผิวพรรณด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะวันนี้เราจะมีทิปส์มาฝากคุณผู้ชมนั่นก็คือช่วยในเรื่องของการบำรุงเพื่อจะทำให้แต่งหน้าได้ดีขึ้นในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Velvet Active นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนในการทำงานยังไงมั่งคะอา
ค่ะ ตัวนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องแต่งหน้าแล้ว เรายังมีใส่สารลงไปบำรุงให้ผิวกระจ่างใสด้วย ให้ผิวเนียนด้วยค่ะ และด้วยเนื้อครีมเองเป็นกำมะหยี่พี่ม้าลองทดสอบดูกำมะหืยี่จริงไหม
อ ม
พอทาปุ๊บเวลาเราทาแป้ง แป้งก็จะติดทนขึ้น
อืม
ควบคุมความมันบนใบหน้าด้วย ทั้งบำรุงแล้วก็ช่วยในการแต่งหน้า
โอ้ มันเหมือนฟิล์ม
เหมือนฟิล์มใช่ไปเติมเต็มร่องริ้วรอยไงคะพี่ม้า
เออมันเหมือนฟิล์ม อืม
หน้าเราถ้าขาวแต่ว่าถ้ามีริ้วๆแต่งหน้ามาก็ไม่สวยค่ะ
ก็ไม่เอานะ อืมก็ไม่งาม
แต่อย่างนี้คือเนียนเลย
อย่างนี้ก็แสดงว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีผิวหน้ามันได้เป็นอย่างดี
หน้ามันใช่ค่ะ
อา อันนี้ก็ใช้สำหรับก่อนแต่งหน้า
ก่อนแต่งหน้าก็คือใช้กลางวันเนาะ
นะ นะ
แล้วก็แต่งหน้า
ก็หลังจากที่เราบำรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะลงอัน Velvet
ค่ะ
ตรงนี้ลงไป Velvet Active กรึ๊บเพื่อที่จะไปเคลือบทำให้ ร่องลึกเนี่ยนะฮะก็ดูตื้นขึ้น
ตึงขึ้น
มันผสมอะไรมันถึงสามารถที่จะช่วยได้ถึงขนาดนั้น
ช่วยควบคุมความมันถ้าเกิดเรื่องบำรุงผิวก็จะมีกลูตาไทโอน
ฮะ
มีอัลฟาอะบูตินมีวิตามินซี3ตัวนี้ช่วยเรื่องความขาวอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนตัวเนื้อครีมเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไร ซิลิโคนนะคะไปควบคุมความมันบนใบหน้าเราด้วย
ฮะ อืม
จ้ะ
มันก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีผิวหน้าที่มันเนี่ยนะคะ
พี่ม้าปอมีกันแดดด้วยนะคะ
อ๋อฮะๆๆๆ
ซึ่งกันแดดตัวนี้ใช้คู่กับเวลเวทได้เลยค่ะ
อืม อันนี้เราลง Velvet ก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ลงเวลเวทแล้วก็ลงกันแดดค่ะ
แล้วก็ลงกันแดดเอาไว้ตรงนี้ต้องขอบอกว่าดิฉันใช้
กันแดด
กันแดดอันนี้อยู่ซึ่งดีมากๆเลยทีเดียวแล้วเวลาใช้เนี่ยต้องขอบอกว่าผิวจะกระจ่างใสชัดเจนมากๆอะ
มันจะเหมือนขาวขึ้น step หนึ่งอะค่ะ
เออ
มันปรับตามสีผิวคนเลย
ใช่ๆเห็นไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยชัดเจนนะผิวก็จะดูกระจ่างใสมากๆเลยทีเดียวอันนี้ก็คือใช้กลางวันที่กลางวันเราก็ลงแค่นี้ก็พอใช่ไหมก็คือ
อันนี้ใช้กลางวัน พอแล้ว
Velvet Active แล้วก็อันที่เป็นกันแดดอย่างนี้เป็นต้นและอันนี้คือ
เวลเวท กันแดด ค่ะ โฟมล้างหน้าค่ะเป็นส่วนผสมของถ่านเป็นสีดำข้างใน
อ๋อเป็นสำหรับไว้ล้างหน้าโอเคซึ่งทำจากถ่าน
ใช่ค่ะ ถ่านดำ
ถ่านมันช่วยอะไรอะมันถึงจะเอาถ่านมาใช้
ถ่านช่วยชะล้างสารพิษแล้วก็ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวได้อะค่ะ
อืมคุณผู้ชมคงจะรู้จักJustnude กันพอสมควรมากๆเลยทีเดียวหลายๆคนเคยใช้แล้วอย่างแน่นอนนะคะแต่คนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยจะต้องขอบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะรู้นั่นก็คือที่มาที่ไปของ
ค่ะ
Justnude คืออะไร Justnude มีอะไรบ้างในแต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้อย่างไรในทิปส์วันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้มากๆเลยถ้าสมมุติคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขาด คอลลาเจนเพราะว่าเมื่อเวลาคุณขาดคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะทำให้ส่วนบริเวณผิวตรงนั้นนะยุบตัวลง สิ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือริ้วรอย
ริ้วรอย
ดังนั้นเนี่ย อันตัวที่เป็นคอลลาเจนอันเนี้ยก็สามารถจะไปเติมเต็มได้อันนี้คือทิปหนึ่งนะฮะสำหรับผู้หญิงที่มีร่องรอยลึกนะฮะแล้วก็ส่วนเซรั่มก็คือตัวที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสพออีกส่วนหนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่าต้องการบำรุงด้วยแล้วไม่อยากให้หน้ามันด้วยเราก็จะมีอันนี้
คอลลาเจน เต็ม ค่ะ
Velvet Active
เวลเวทแอคทีฟ
นะคะแล้วก็มีตัวกันแดดอย่างแน่นอนแต่ทุกอย่างจะต้องขึ้นอยู่กับความสะอาดนั้นความสะอาดเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ล้ำลึกจริงๆก็ต้องเป็นส่วนประกอบของถ่าน
ค่ะ ถ่านดำ
นะถ่านดำอันนี้ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเหมือนดีท็อก
ถ่านดำ ดีท็อกค่ะ
เหมือนดีท็อกไปด้วยในตัว
คือ
รูขุมขนก็จะสะอาด
พี่มาถ้าเราทากันแดดแต่เราล้างหน้าไม่สะอาดก็ยิ่งสกปรกเข้าไปใหญ่อุดตันใช่ค่ะ
ฮะ มันอุดตันอะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทราบขนาดนี้เนี่ยนะฮะหลายๆคนนะคนที่เคยใช้แล้วกับคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าเชื่อมั่นนะที่อยากจะใช้ดูวันนี้เราจะมีข้อเสนอดีๆนะสำหรับผู้ที่เคยใช้แล้วนะฮะกับคนที่กำลังจะตัดสินใจใช้นั่นก็คือโปรโม ชั่นสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในช่วงนี้
ค่ะ มารายการพี่ม้าโปรโมชั่นก็ต้องพิเศษ
จะมีอะไร ค่ะ
3ตัวนี้ค่ะพี่ม้า ราคา 3,160 บาท
ฮะ
สำหรับ 20 สายแรกปอลดให้เหลือ 2,500 บาท จาก 3,160 เหลือ
อืม
2,500 แล้วก็ปอแถม
ค่ะ
2 ตัวนี้ให้ฟรีเลยค่ะ
อาๆอ๋อแถมอันนี้ให้ฟรีเลย
ให้ฟรีด้วยสำหรับ 20 สายแรก
กันแดดกับล้างหน้าแถมให้ฟรีไปเลยสำหรับ20 สายแรก
ใช่ค่ะ ฟรี ใช่ค่ะ
ที่โทรเข้ามานะคะเมื่อคุณดูรายการนี้แล้วนะคะคุณเสียเพียงแค่ 2,500 บาทนะคะคุณสามารถจะไปได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ 2,500 ได้ 5 ชิ้น
5ชิ้นด้วยกันเลยเอาล่ะค่ะมีเรื่องราวดีๆอย่างงี้มีทิปส์ดีๆอย่างงี้มาฝากและยังต้องขอบอกว่ายังมีโพรโมชันเนี่ยนะให้คุณได้ใช้จับจ่ายอย่างชนิดที่ว่า โอ้สบายอกสบายใจนะไม่ต้องคิดมากเลยทีเดียววันนี้คุณซาลาเปาใจดีนะฮะแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรีบจัดการนะกับตัวเองนะเพราะมีแค่20สายนะเบอร์ที่ปรากฏอยู่นี้นะคะด้านล่างเบอร์อะไรคะ
088-415-4440 ถึง 4442 ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะจัดการกับตัวเองนะคะรับรองว่าคุณจะหมดปัญหาคาใจกันเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณน้องเปามากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะวันนี้ฉลาดเลือกฉลาดกินฉลาดแต่งฉลาดใช้นะคะเมื่อคุณฉลาดที่จะรู้นำมาใช้กับตัวเองรับรองได้เลยนะคะว่าปัญหาทั้งทุกอย่างก็ต้องหมดไปค่ะเราจะมีเรื่องราวฉลาดๆอย่างนี้นะคะมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนวันนี้รายการอรนภาวาไรตี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ